สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยล่างที่เดินดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะคะก็จะเป็นสูตร 99 นะคะส่วนที่เอามาคำนวณนะคะ FC เดี๋ยวให้ดูแป๊บนะคะ หลัก10ล่างขอไปค่ะหลัก10บนนะคะแล้วก็บวกหน่วยบนค่ะเสร็จแล้วก็บวก10ล่าง3ครั้งนะคะแล้วก็บวกหน่วยล่าง1ครั้งนะคะ ทีนี้เรามาคำนวณกันดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชม บวกกันแบบนี้ค่ะ เอา9มาบวก3บวก4ค่ะบวก4บวก4นะคะแล้วก็บวก2ค่ะ9บวก3เป็น12นะคะเอา2มาบวก4เป็น7เป็น6นะคะขออภัยค่ะเป็น6นะคะเอา6มาบวก4อีกทีนะคะก็เป็น0ค่ะ4บวก2นะคะก็เป็น6นะคะ แบบนี้ค่ะ6 1 3แบบนี้ค่ะโอ้เสียงรบกวนนะ ทำไมเขาชอบแบบขับรถซิ่งกันแบบนี้นะ ที่นี่นะคะ FC ที่เข้านะคะก็หลักหน่วยตัวนี้นะ สูตรนี้เข้า2หลักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ติ๊กแต่สีติ๊กแต่หลักหน่วยก็พอค่ะ FC ดูกันงวดที่2ค่ะ0บวก4ค่ะ แล้วก็บวก3บวก3บวก3บวก1นะคะ4 0บวก4บวก3เป็น7ค่ะบวก3อีกทีเป็น0ค่ะ3บวก1ก็เป็น4ค่ะ FC เป็น4 4 9 4 9 1ค่ะ นี่หลักหน่วยนะคะ แล้วก็มาบวกกันต่องวดที่3ค่ะเอา0มาบวก3ก็เป็น3ค่ะ แล้วก็บวก4เป็น7นะคะแล้วบวก4อีกทีนะคะลงท้ายเลข1ค่ะบวก4อีกทีนะคะลงท้ายเลข5นะคะแล้วก็บวก9นะคะ ก็เป็น ลงท้ายเลข4นั่นเองนะคะขออภัยค่ะ ขออภัย FC <laughs> ขออภัยค่ะ พอดี8บวกกัน3ครั้งก็เป็น24ใช่ไหมคะก็ต้องเป็น8 3ครั้งขออภัยนะคะ8 3ครั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ8 3 8 24นะคะเอามาบวก เลข3ก็เป็น7ค่ะเอา7มาบวก9นะคะก็เป็นลงท้ายเลข6นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น6 1 3นะคะ F4 ก็เข้าที่ตัวนี้ค่ะ ทีนี้เรามาบวกกันนะบวกกันต่องวดที่4กันค่ะ ก็เอา3มาตั้งค่ะบวก6ค่ะก็เป็น9นะคะแล้วก็บวก2บวก2บวก2บวก1ค่ะ3บวก6เป็น9ค่ะเอา9มาบวก2เป็น1นะคะเอา1มาบวก1มาบวก4ก็แล้วกันนะคะก็เป็น5บวก1อีกทีนะคะก็เป็น6ค่ะ6 1 3นะคะ นี่เข้าที่ตัวนี้ค่ะ นี่ยังเดินต่อเดินดีนะคะท่านไหนที่ชอบนะคะก็เอาไปจับกับที่พี่ช้างเคยลงไปหลักสิบก็ได้นะคะสูตรหลักสิบเราก็ลงไปหลายสูตรแล้วแต่ก็ยังมีอยู่นะ F4 เราต้องดูหลายๆสูตรว่าเขาชนกันกี่สูตรนะคะ ที่นี่เรามาดูกันงวดที่5กันค่ะ เอา4มาบวก1ค่ะ F4 ก็เป็น5ค่ะแล้วก็บวก4บวก4อีกทีนะคะแล้วก็บวก4นะคะ แล้วมาบวก6ค่ะ แบบนี้ค่ะ4บวก1เป็น5นะคะเอามาบวก4อีกทีนะคะก็เป็น9ค่ะเอา9มาบวก8ก็แล้วกันนะคะ9บวก8ก็แล้วกันนะคะก็เป็น7ค่ะเอา7มาบวก6ค่ะก็เป็น13นะคะ ลงท้ายเลข3 8 0ค่ะ F4 นี่นะเข้าตัวนี้นะคะ F4 นี่สูตรนี้นะคะ เดินยาวเดินดีมากเลยนะสูตรนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่องวดที่6กันค่ะ งวดที่6 6บวก7ค่ะก็เป็น13นะคะ แล้วก็มาบวก2ก็เป็น5ค่ะบวก2อีกทีก็เป็น7ค่ะบวก2อีกทีก็เป็น9ค่ะบวก8นะคะบวก8อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข7นั่นเองนะคะ เป็น7ค่ะ7 2 4ค่ะ นี่ มาดูกันงวดที่7กันนะคะ0บวก6ค่ะ แล้วก็บวก9นะคะก็เป็น15นะ แล้วบวก9อีกทีนะคะลงท้ายเลข4ค่ะบวก9อีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข3นะคะ แล้วบวก4อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ7 2 4นะคะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกัน งวดที่ น่าจะเป็นงวดที่8เนาะ งวดที่8กันค่ะ ก็เอา6มาบวก2เป็น8นะคะ เอา8บวก3เป็น1ค่ะ แล้วบวก3อีกทีเป็น4นะคะบวก3อีกทีเป็น7ค่ะ แล้วมาบวก7อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข4นั่นเองนะคะ4 4 9 1ค่ะ FC งวดที่เพิ่งออกไปค่ะ FC ดูกันงวดที่9นะคะ ดูกันงวดที่9ค่ะขอให้9ต่อไปเนาะ สูตรนี้นะคะเดินดีมากๆนะคะทีนี้ท่านผู้ชมก็เอาไปหาจับกับคู่อื่นหรือสูตรอื่นก็ได้นะคะ แต่ก็หลักสิบ ล่างของเราก็ยังมีอีกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันดูเนาะ เดี๋ยวว่าพี่ช้างก็จะมาลงอะไรนะสูตร3ตัวบนตรงกันบ้างนะคะก็เอาหลายๆสูตรนะคะว่าเขาจะชนกัน กี่สูตรนะคะชนกันกี่ตัวนะคะ FC หรือ FC ท่านไหนที่ชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นก็พอนะคะ ทีนี้เอาแบบนี้ค่ะ หลัก10บนเป็น6นะคะหลักหน่วยบนเป็น5นะคะ6กับ5ก็เป็น11นะคะ แล้วบวก5อีกทีนะคะก็เป็น16ค่ะบวก5อีกทีนะคะเอา6มาบวก เดี๋ยวบวกไปก่อนเนาะ บวก5อีกทีนะคะ เสร็จแล้วก็บวก9ค่ะ ทีนี้เรามาดูกัน5บวกกัน4ครั้งนะคะก็เป็น20ใช่ไหมคะแล้วก็26นะบวก6ก็เป็น26นะเอา6มาบวก9อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลข5นั่นเองนะคะ ยังจะมีหรือเปล่านะ ยังจะมีหรือเปล่า โอ้ยทำไมมันติดกัน 0.2 ค่ะ FC ทีนี้ ท่านใดที่ชอบนะคะ ก็เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะ FC เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะ มีหลักสิบของเราที่ลงไปแล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยของเรานะคะ ดูซิ วิธี การเดินของเขานะคะ นี่มาสองตัวครบเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็มา เกือบครบเช่นกันนะคะ อันนี้ มาแนวกลางเนาะ แล้วก็แนวกลางนะคะ ก็มาซ้ายนะคะ มากลางนะ แล้วมาขวานะ มาซ้ายนะคะ แล้วมากลางนะคะ ส่วนมากรู้สึกว่าจะมากลางนะ FC ส่วนมากนะ แล้วแต่นะ เราไม่รู้ว่าเขาจะออกอันใดเนาะแล้วแต่ชอบนะคะ FC นะ แล้วแต่ชอบนะ หากว่าชอบก็เก็บสถิติไว้ก่อนนะคะ แคปไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันสูตรหลักหน่วยบนกันที่เดินดีนะคะ FC แล้วก็ค่อยมาตามกันสูตร 3 ตัวบนตรงก็แล้วกันนะคะ ก็อาจจะลงช้านิดหนึ่งวันนี้นะคะ อาจจะ ลง ดึกไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ FC ก็คงยังไม่นอนกันเนาะน่าจะร้อนอยู่นะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ